สวัสดีครับผมชื่อเบสนะครับวันนี้อยู่กับใครครับ
อยู่กับหนุ่มนะครับ
อืมคุณหนุ่มชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
ชีวิตผมค่อนข้างราบรื่นเลยครับผมเป็นคนชิลๆอยู่แล้ว
อืมชีวิตยุ่งยากซับซ้อนอะไรไหมครับ
ก็ไม่ค่อยชิลครับเพราะผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคิดอะไรมากครับ
แล้วเอ่ม สาขาคอมพิวเตอร์เนี่ยที่คุณมาสมมามาเรียนเนี่ยคิดว่ายากไหม
สำหรับผมมันอยู่ในปานกลางครับมันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินครับ
วิชาที่เรียนมาทั้งหมดอ่ะคุณชอบวิชาอะไรพวกแบบพละหรืออะไรพวกเนี้ยคุณชอบวิชาอะไรบ้างครับ
ผมชอบการตัดต่อหรือไม่ก็การออกแบบโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเพราะอะไรถึงเลือกสาขานี้ครับมันมีสาขาแบบเยอะแยะพวกช่างยนต์อะไรต่างๆเนี่ยครับ
เอ่อผมถนัดอันนี้อยู่แล้วครับผมแบบถนัดแบบวาดหรือไม่ก็การตัดต่ออยู่แล้วครับ
อืม แล้วค่าเทอมมันแพงสูงหรือว่ามันอยู่ในมาตรฐานที่กำลังคงที่ครับ
สำหรับผมที่ผมมาจากซื้อสำหรับผมที่เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับผมก็ว่าเอ่อมันค่อนข้างที่จะแพงครับแต่ก็มันก็มันก็คุ้มที่จะเสี่ยง
แล้วสมัครช่องทางพวกที่จะมาเรียนที่นี่ได้ทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
เอ่อเพจ อี ซี เลยครับ Engineer แหลมฉบัง
อืม อยากฝากอะไรถึงรุ่นน้องหรือเปล่าครับแบบที่เขาจะมาสมัคร
เอ่อวิไลนี้เรียนง่ายครับรุ่นพี่ก็เป็นมิตรกันมากเลยครับ
อืมก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ